ครับ กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้บ่าวอั๋นข้ามน้ำมาเบิ่งเตาถ่านแต่เช้าครับ นี่ครับ ว่าสิมาหรี่ไฟครับพี่น้อง ตื่นแต่เช้าครับ หมอกลง หนาวคักครับ จนว่าขี้มูกย้อยหมดแล้วครับ หนาว นี่ครับ เนื้อหาสาระสำคัญก็คือ บ่าวอั๋นสิมาแนะวิธีการหรี่ไฟพี่น้อง หรี่ไฟเตาถ่านเนาะ นี่ครับ ไฟหน้าเตา หรี่ไฟหน้าเตา เตาซิ่งเนาะพี่น้อง เตาแผ่นเหล็ก ปก ไปเลยครับ นี่ครับ ให้พี่น้องสังเกตได้ง่ายเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวอั๋นพาย่างเบิ่งจักหน่อย สังเกตเบิ่งควันเนาะพี่น้อง ถ้าควันมันเป็นสีฟ้าๆ จักหน่อย แสดงว่าไฟมันไหม้ฟืนเบิดเตาแล้วเนาะ เบิดเตานี่นะครับ มันไหม้เรียบร้อย มันติดเรียบร้อย ติดเบิดแล้วครับ เพราะว่ามันสิเป็นออกสีฟ้าเนาะ นี่ครับ สีฟ้าหม่องแปวนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ พี่น้องสังเกตเห็นบ่ เนี่ยครับ ถ้าเป็นสีฟ้าจั่งซี้นี่ พี่น้องหรี่ไฟหน้าเตาเลยเด้อครับเด้อ หรี่ไฟหน้าเตาเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวบ่าวอั๋นพาเฮ็ดครับ หรี่ไฟมันก็ดูดคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอั๋นพาเฮ็ด ควันมันดูด ดูด ดูดแฮงเนาะ ออกสีฟ้า เฮาบ่แม่นว่าเฮาสิปล่อยไฟ ปล่อยหน้าเตาจงโปงคือเก่าตอนเฮาดัง บ่แม่นเด้พี่น้อง บ่ได้ถ่านครับ แบบนั้นครับ ได้ก็ได้น้อยครับ นี่ครับ ตอนบ่าวอั๋นดังไฟใส่อั่น พอมันติดแล้วบ่าวอั๋นจ่งป่องไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แต่บ่าวอั๋นสิหรี่ หรี่คือว่าเฮ็ดป่องน้อยกว่านี้บัดนี้ ให้ลมมันดูดเข้าฮูน้อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ หรี่ไฟเนาะพี่น้อง นี่ครับ สมดินกับน้ำนะครับ เห็นเป็นตุ่มเนาะ ผมปิดนี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ ดูดคือเก่าพี่น้อง ดูด ไฟดูดคือเก่าเนาะ ครับ บ่แม่นว่าเฮาปิดเด้ ปิดก็คือว่าควันมันใสเบิดเรียบร้อยพู้นแล้วครับ แล้วไปเอานิ้วไปแตะเบิ่งปากกระบอก มันเป็นสีเหนียวๆ ควันใส คือเบิดควัน ว่าง่ายๆ พี่น้อง จะค่อยปิดเตาได้เนาะ ปิดทั้งหน้าเตาไฟ ทางไฟกับฮูแปว ถ่านมันก็สิเย็นนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆ ครับ การหรี่ไฟนะพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องย้านมันมอดเด้ มันบ่มอดครับ นี่แหละครับ ดูคือเก่า ควันทวนๆ นี่แหละครับ หรี่ไฟเนาะพี่น้อง เรียบร้อย จุ่มป้องหน่อยๆ หนึ่งครับ เห็นบ่ ควันกะดูดออกคือเก่า ง่ายๆ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวอั๋นก็มาเฮ็ดคลิปสั้นๆ บอกวิธีการหรี่ไฟเนาะ เบิ่งสังเกตควันไฟ ไฟเตาถ่าน เตาซิ่ง ง่ายๆ ครับ ถ้าผู้ใด ผู้เขาเจ้าเคยก็มีแล้วเนาะ ถ้าผู้ใดบ่เคยก็นี่แหละครับ เผาถ่านใหม่ เฮ็ดแบบสไตล์บ่าวอั๋น หรือว่ามี ถ้าพี่น้องผู้ใดมีวิธีการดีๆ กว่านี้ก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวอั๋นเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็รับฟังเสมอครับ เพราะว่าผมก็บ่แม่นคนสิฮู้เบิดทุกอย่างเนาะ เพิ่นก็บอกมาคือกันครับ ผู้เฒ่าบอกมา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะครับ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งง่ายๆ ครับ วิธีการเผาถ่าน สุดท้ายนี้บ่าวอั๋นก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ